เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องครับ กรมอนามัยไม่ได้จำกัดให้นั่งรับประทานอาหารโต๊ะละ1คน แต่ในการนั่งรับประทานอาหารจะต้องมีระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1 เมตร และต้องไม่นั่งเผชิญหน้ากัน ถ้ามีพื้นที่จำกัดอาจจะมีฉากกั้นในการรับประทานอาหารครับ ความหมายของการจำกัดที่นั่ง รับประทานอาหารไม่เกิน25%หมายความว่าถ้าในร้านอาหารมีที่นั่งรับประทานอาหาร 100 ที่นั่ง สามารถจัดที่นั่งได้แค่เพียง 25 ที่นั่งณเวลาที่ให้บริการเต็มจำนวนของผู้รับบริการทั้งหมดครับ ซึ่งลูกค้านะครับอาจจะหมุนเวียนกันไปโดย 1 โต๊ะใช้เวลาในการรับประทานไม่เกิน 2 ชั่วโมง สามารถนั่งรับประทานอาหารร่วมกันได้ครับ แต่ต้องมีระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1 เมตร แต่ถ้าไม่สามารถทำได้ให้แยกโต๊ะกันนั่งครับ แต่ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่แนะนำให้ใช้บริการ Delivery ครับ สามารถดำเนินการได้ครับ แต่ต้องไม่ให้ลูกค้าตักอาหารเองนะครับ โดยร้านจะต้องบริการจัดเสิร์ฟให้กับลูกค้า